สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Patty K Collab กับ Brain Inter ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ สาม เทคนิคนะคะ เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์การผ่านวีซ่าค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ เรื่องของโซเชียลนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ ไอ จี เป็นคำถามใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ของวีซ่าอเมริกา เพราะฉะนั้นใครที่เปิด Public หรือลูกโลก ต้องรักษาภาพลักษณ์ตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะบางคนอะลงอะไรไปเรื่อยเปื่อย หรือลงอะไรที่มันเป็น negative ทำให้ถ้าเกิดเขามีการตรวจเช็คในส่วนของโซเชียลเนี่ย อาจจะทำให้เราเสียคะแนนได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะ เวลาที่เราไปสัมภาษณ์ค่ะ ควรให้เกียรติสถานทูตนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือสถานที่ราชการ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เรานั้นจะไปขอ การออกวีซ่า ดังนั้นแล้วเสื้อผ้าการแต่งกายบางคนมักจะไม่ได้ความสำคัญกับเรื่องนี้ ใส่รองเท้าแตะไปเสื้อยืดกางเกงยีน อันนี้ไม่โอเคนะคะ ไม่แนะนำเลย เราควรที่จะให้ความสำคัญกับการแต่งกายค่ะ เช่นถ้าเกิดสมมติว่าอาชีพของเรานั้น รับราชการหรือเรามียูนิฟอร์มนะคะ แล้ววันนั้นเราไปสัมภาษณ์เนี่ย ซึ่งเป็นวันธรรมดาเราอาจจะลางานครึ่งวัน เราสามารถแต่งชุดทำงานที่ดูภูมิฐาน มีระเบียบเรียบร้อยเข้าไปสัมภาษณ์ได้ หรือใครที่เป็นนักธุรกิจหรือทำธุรกิจส่วนตัว ก็อย่านิ่งนอนใจในข้อนี้ค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะแสดงเอกลักษณ์ ลักษณะบุคลิกภาพที่ประกอบอาชีพ เช่น ถ้าเป็นนักธุรกิจอะไรล่ะที่จะสื่อว่าเขาจะเชื่อได้ว่าเราเป็นนักธุรกิจจริง หรือการแต่งกายบางอย่างค่ะที่จะมีอ c เซสซอรี่หรือมีเครื่องประดับที่ทำให้เห็นว่าเรานั้นนะคะเกิดความภูมิฐานและมั่นใจได้ว่าเรามีสถานะที่ไปเที่ยวต่างประเทศได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการที่เรานะคะจะเข้าไปสัมภาษณ์ เราเจอแต่ละด่านเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นแล้วการวางตัวเองในบุคลิกภาพที่ดี ตั้งแต่ด่านที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นเรื่องจำเป็นมากเลย เพราะบางทีเนี่ยเราเข้าไปสัมภาษณ์กงสุลเขาก็มองเหมือนกันนะคะ ว่าเรานั้นนะคะลุกหลีกลอกแรกลุกลี้ลุกลน หรือมีบุคลิกอะไรบางอย่างที่ดูไม่น่าเชื่อถือ ตรงนี้สำคัญนะคะ ก็ขอให้ทั้ง สาม ข้อนี้นะคะ ทุกท่านก็ลองเอาไปปรับใช้เทคนิคส่วนตัว แล้วก็เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด แต่อย่าลืมว่าการเป็นตัวของตัวเองต้องอยู่บนพื้นฐานของความสุภาพเรียบร้อย แล้วก็ดูน่าเชื่อถือค่ะ
สวยขยี้ใจสาวแม่ฮ้าง
สาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับวีซ่าทั่วโลกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ยุโรป ทั้งวีซ่าท่องเที่ยว วีซ่าคู่หมั้นคู่สมรส หรือว่าวีซ่าที่ทำงานถูกกฎหมายให้เรานะคะ เป็นผู้ดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาอย่างถูกต้องค่ะ ติดตามชมในช่อง Patty K นะคะ subscribe ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะ